ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับผมมีโอกาสได้รับเชิญไปบรรยายให้กับสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมนะครับ ชื่อย่อก็คือ ISMED ครับ ISMED ครับก็เป็นการพูดคุยในเรื่องของการส่งออกนะครับโดยเป็นการบรรยายให้กับ Exim Bank คือ Exim Bank กับ ISMED เนี่ยเขาจัดคอร์สนี้ร่วมกันนะครับก็ผมเองก็อยู่ใน panel นะครับมีผู้ร่วมบรรยายอีก 2-3 ท่านนะครับ ก็การบรรยายก็พูดถึงเรื่องการส่งออกปรับตัวอย่างไรนะครับก็ผมก็แชร์ประสบการณ์ตามที่ผมเคยได้ทำมาไปแต่ว่าในช่วงท้ายครับก็มีคำถามจากคุณผู้ฟังที่ถามขึ้นมาและมีหนึ่งคำถามครับที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยใน EP นี้ครับ คุณผู้ฟัง ท่านนั้นถามว่า ผมมีวิธีการอย่างไรครับในการคำนวณผลตอบแทนเชิงสังคมครับก็คืออะไรก็ตามที่คุณทำ CSR ไปครับ ผมเนี่ยมีวิธีการคำนวณไหมว่า return ที่ผมได้จากการที่ผมทำเรื่องนั้นเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า ผมก็คำถามนี้น่าสนใจเพราะไม่เคยเจอที่อื่นนะครับว่าเคยคิดไหมว่าการไปช่วยสังคมตอบแทนสังคมเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมตอบตามความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจของผมโดยที่พยายามที่จะไม่ดัดแปลงนะครับมุมมองความคิด นั้นมากจนเกินไปนะครับ ในความรู้สึกผมหลังจากที่ผมได้เห็นคำถามนี้ครับ สิ่งที่ผมคิดเลยก็คือว่าเวลาที่เราจะช่วยอะไรใครเนี่ยนะครับสิ่งที่มันแย่ที่สุดก็คือการช่วยแล้วก็หวังว่ามันจะมีผลตอบแทน แต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาที่เราจะช่วยใครครับเราช่วยเพราะเราอยากเห็นคนคนนั้นดีขึ้นเราอยากเห็นสังคมรอบตัวเราดีขึ้นและเมื่อเขาดีขึ้นเราก็เป็นคนที่ได้รับผลอันนั้นตอบแทนกลับมา เรามีความรู้สึกดีใจมีมุทิตาจิตที่เห็นคนคนหนึ่งได้ดี หรือเรารู้สึกดีขึ้นเมื่อเรามีส่วนได้ช่วยทำให้สังคมนี้ดีขึ้นผมว่าอันนี้น่าจะเป็น return หรือผลตอบแทนที่ผมรู้สึกว่าผมต้องการมากกว่าผลตอบแทนที่ผมจะได้รับแบบคำนวณเป็นความคุ้มค่า อาจจะด้วยตัวเลขหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับแน่นอนในเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับหนังสือมันก็สอนเรามาว่าคุณลงทุนอะไรไปเนี่ยก็ต้องคำนวณความคุ้มค่าด้วยนะครับคุณลง100ก็อาจจะต้องได้101 102 120ตามสูตรตัวเลขนะครับแล้วก็จะมี standard ใช่ไหมครับว่าตัวเลขต่ำกว่านี้ถือว่าไม่ดีตัวเลขมากกว่านี้ถือว่าดีอะไรทำนองนี้นะครับแต่ผมคิดว่าในเชิงสังคมแล้วเนี่ยครับถ้าเราทุกคนเนี่ยมองในเรื่องของความคุ้มค่านะครับเรามันน่ากลัวว่าในการแข่งกันทำความดีของเราเนี่ยมันเป็นการทำความดีเพื่อหวังผล ก็แน่นอนมันก็ยังดีกว่าการทำความเลวนะครับหรือการไม่ทำอะไรเลยการทำความดีเพื่อหวังผลมันก็ยังดีกว่าครับแต่ว่าผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้มากๆครับถ้าทุกคนทำ เพราะเข้าใจว่าเรื่องนี้มันเป็นหนึ่งใน ความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำครับแล้ว return ที่เราจะได้นั้นเนี่ยก็คือความอิ่มเอมใจที่ทำให้สุดท้ายเนี่ยเราจะได้สังคมที่ยั่งยืนแล้วมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของความยั่งยืนได้จริงๆอย่างผมก็ยกตัวอย่างไปนะครับล่าสุดแคมเปญที่ผมออกมาร่วมกับ anitech ก็คือการไปบริจาคนะครับปลั๊กไฟเปลี่ยนปลั๊กไฟครับให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทั่วประเทศเลยครับ ต้นเหตุจากเรื่องนี้เกิดจากการที่ผมเนี่ยมีโอกาสไปบริจาคของสิ่งของที่ขาดแคลนนะครับให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งนะครับแล้วผมก็หันไปเห็นว่าโอ้โหทำไมปลั๊กไฟที่เขาใช้ไอ้ปลั๊กพ่วงเนี่ยนะครับที่บริษัทผมผลิตเนี่ยนะฮะแต่ที่ผมไปเห็นเนี่ยมันเป็นเขาใช้ของยี่ห้ออื่นที่มันไม่มีมาตรฐานยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ ผมก็โอ้โหมันอันตรายขนาดนี้เนี่ยนี่ ไม่รู้ว่าจะช็อตเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะไฟไหม้เมื่อไหร่ด้วยนะแล้วถ้าเด็กมาโดนเนี่ยน่าห่วงน่าอันตรายมากว่ามันอาจจะช็อตนะครับทำให้เด็กเกิดอันตรายได้นะครับก็หันไปถามเจ้าหน้าที่ว่าโอ้ปลั๊กไฟนี่ทำไมไม่เปลี่ยนครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าแหมเงิน budget ที่ได้มาเนี่ยทางงบประมาณที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องไปจ่ายค่าอะไรครับ ผ้าอ้อมอาหารยารักษาโรคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มพวกปัจจัยที่จำเป็นเนี่ยครับ จ่ายไปพวกนี้ อย่าว่าแต่หมดเลยนะครับคือมันขนาดจ่ายหมดยังเหลือยังไม่พอเลยที่จะเอามาใช้สำหรับพวกแค่ปัจจัยพื้นฐานและอีกอย่างปลั๊กไฟอย่างไรพวกนี้นะไม่มี budget เหลือจะไปซื้อหรอกครับ ผมเห็นแบบนี้ผมเลยโอ้โหตายแล้วแบบนี้เนี่ยเด็กๆเหล่านี้เนี่ยด้อยโอกาสอยู่แล้ว แล้วก็ยังต้องอยู่ภายใต้ มาตรฐานความปลอดภัยที่อยู่ต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นอีกนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็มองว่าผมเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตรางปลั๊กไฟอยู่แล้วนะครับนั้นก็ลองมานั่งคำนวณดูครับว่าในประเทศไทยเรามีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าน่าจะกี่แห่งนะครับตามข้อมูลที่มันจะพอหาได้แห่งหนึ่งจะใช้ประมาณกี่ชิ้นนะครับแล้วก็บริจาคให้กับทุกๆที่เลยครับขอเพียงติดต่อเข้ามาคือที่ต้องให้ติดต่อเข้ามาเพราะว่าไม่งั้นเราไม่รู้ครับว่าที่ไหนยังเปิดอยู่ ส่งไปแล้วเขาสามารถที่จะออกใบรับหรือว่าใบอนุโมทนาบัตรให้ได้หรือไม่เพราะว่าสุดท้ายเราก็ยังอยู่ในระบบภาษีใช่ไหมฮะก็ต้องเอามาลงภาษีหักเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนสรรพากรเขาจะมามีปัญหาด้วยเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีแบบนี้แล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ยเราบริจาคทุกที่ขอเพียงแค่ติดต่อเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะไป หลังไมค์นะครับไปบอกอินฟลูเอนเซอร์หรือ ช่องทางที่พอจะประชาสัมพันธ์ได้ก็รบกวนให้เขาช่วยประชาสัมพันธ์เพราะเราก็คงมี budget ที่จะไปโปรโมทขึ้นบิลบอร์ดหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับคำว่าดีของผมก็คือว่ามีสถาน เลี้ยงเด็กกำพร้าหลายที่ติดต่อเข้ามาเยอะมากอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านก็ต้องขอขอบคุณผ่าน EP นี้เลยนะครับว่าก็ช่วยประชาสัมพันธ์เยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็มองว่าเนี่ยแหละครับผมก็ไม่ได้คำนวณหรอกครับว่าสุดท้ายบริจาคไปแล้วเนี่ย มันทำให้ผมขายดีขึ้นเท่าไหร่ รายได้ที่ผมได้มันจะเพิ่มขึ้นจากการที่คนนิยมชมชอบแบรนด์ผมมากขึ้นแล้วก็เป็นกำไรมากขึ้นเท่านั้นหรือเปล่าไม่ได้คิดตรงนี้เลยครับ คิดแค่เพียงว่าถ้ามันไปเปลี่ยนปลั๊กให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเหล่านี้ได้มากที่สุดเท่าไหร่ ก็น่าจะยิ่งทำให้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับมาตรฐานความปลอดภัยของเด็กๆเหล่านั้นดีขึ้นเท่านั้นผมก็คิดว่ามันก็มีแค่นี้แหละครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะช่วยอะไรใคร ผมว่าสิ่งสุดท้ายที่เราต้องการจริงๆก็คือความอิ่มเอิบใจหรือความรู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่ง ของการสร้างความยั่งยืนหรือสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมหรือสิ่งรอบตัวนั้น แล้วก็ผมคิดว่าพอเราทำพวกนี้เรื่องพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราทุกคนช่วยๆกันครับผมเชื่อว่าเราจะมีประเทศไทยอีกรูปแบบหนึ่งเราจะมีโลกใบนี้อีกแบบหนึ่งครับเป็นโลกใบที่ความเหลื่อมล้ำมันน้อยลงเรามีการกระจายความช่วยเหลือนะครับคนที่มีความสามารถมีโอกาสมากกว่าก็กระจายสิ่งที่ตัวเองได้ resource ทรัพยากรที่ตัวเองได้รับมาจากการเอาความสามารถหรือเอาโอกาสนั้นเนี่ยนะครับไปทำมาหาได้เนี่ยกระจายลงไปให้กับคนที่อาจจะไม่มีโอกาสไม่มีความสามารถเท่าแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าไอ้คนที่มันมีความสามารถมากกว่าเนี่ยโอ้โหมันมีคุณค่าหรือว่ามีมูลค่าสูงกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันตีมูลค่าได้สูงกว่าคนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถเท่าไม่ใช่นะครับ คุณมีความสามารถมากกว่าคุณก็ไปหามา พอหามาได้ก็กระจายให้กับคนที่เขาอาจจะไม่มีความสามารถเท่าคุณก็เท่านั้นเองครับทุกคนมันก็เป็นมนุษย์นะครับมีศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์มีคุณค่าในความเป็นคนเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้ครับเราจะได้โลกอีกรูปแบบหนึ่งที่ความเหลื่อมล้ำมันน้อยนะครับคนที่ขาดแคลนโอกาสเข้าไม่ถึงมาตรฐานหรือว่าปัจจัยพื้นฐานในชีวิตหลายอย่างเนี่ยก็จะถูกเติมเต็มได้มากขึ้นแน่นอนมันคงไม่มี perfect หรอกครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนมันจะกระจายนะครับ มาตรฐานในการดำรงชีวิตได้อย่างเท่าเทียมกันเนียนกริบ 100% เลยแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยถ้าเราช่วยกันนะครับไอ้ช่องว่างตรงนี้นะครับมันจะลดลง และทำให้เราเนี่ยมีโลกที่ดีขึ้นน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่า sustainable นะครับหรือว่ายั่งยืนอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับหากว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ยอาจจะกระทบนะครับหรือว่าเป็นการตำหนิ ใครหรือเป็นไอเดียที่อาจจะไม่ตรงกับท่านไหนผมขออภัยไว้ตรงนี้นะครับแต่นี่เป็นเพียงไอเดียของผมที่อยากจะนำเสนอเท่านั้นเองนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี